เขาคนนั้นจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหมถ้าอยากดูนะคะวันนี้นะมาพบกับแม่หมอนะคะแล้วก็ไพ่ทั้งหมด3กองนะคะให้ทุกๆคนได้เลือกกันอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมนะให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นตั้งจิตตั้งสมาธินะคะอธิษฐานส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยถูกใจกับไพ่กองไหนนะคะก็ให้เลือกกองนั้นได้เลยเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดเสมอนะคะไปเป็นกองที่1 2 3แบบนี้นะคะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมมาทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะนี่นะสีเหลืองนะคะเรามาดูกันเลยว่าคนคนนี้จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหมมา สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าคนคนนั้นนะคะที่คุณมาถามถึงนึกถึงนะในหัวข้อเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นตัวของเขาอะแล้วก็คือเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบทำอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะการที่จะให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงนะเขาจะค่อนข้างคิดหนักคิดหนัก มันจะเหมือนกับว่าเขาต้องไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนของเขาที่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาจะค่อนข้างคิดมากคิดมากคิดหนักจริงๆแล้วคนคนนี้ ถ้าต้องให้เขานะคะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนึงอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วแม่หมอว่าเขานะคะก็มีความคิดที่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ ใช่ค่ะเขาเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณแต่ว่า อาจจะต้องยากหน่อยสำหรับคนเนี้ยถ้าให้เขาเปลี่ยนไปแบบตามที่ใจคุณอยากให้เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะปุ๊บปั๊บทันทีเลยอะไรแบบนี้ในระยะเวลาในเร็ววันในระยะเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แบบนั้นนะก็ต้องคุณก็ต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะให้เขานะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้เนาะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยละน้อยเพราะว่าคนคนนี้ต้องขอบอกว่ายากที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ยแต่เขาจะทำนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะเพราะว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันดีขึ้นอะไรแบบนี้มันดีขึ้นมันมีความสุขอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะทำแต่ว่าก็ต้องยากหน่อยยากคุณก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยแล้วเขาก็จะ คิดหนักเหมือนเขาก็จะแบบว่าโอ้ยก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้อ่ะโน่อะไรแบบเนี้ยเนี่ยเขาก็จะยากนิดนึงคุณต้องให้เวลาเขาแต่เขาก็คิดที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองแรกเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะนี่นะสีฟ้าเรามาดูกันเลย เขาคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหม สำหรับคนที่เลือกกองเนี่ยแม่หมอบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างคิดค่ะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณแน่นอนค่ะ คือเพราะว่าเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน happy มันมีความสุขมันสมบูรณ์ในทุกๆด้านเลย คือแม่หมอมองว่าคนที่เลือกกองนี้นะมีคนที่แบบว่าโดนติฉินนินทาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดนติฉินนินทาแบบว่า เขาคนนั้นน่ะที่คุณมาถามถึงแบบว่าไม่อาจจะไม่ค่อยได้เรื่องอาจจะแบบว่า ทำให้ครอบครัวหรือทำให้ชีวิตรักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความสุขเท่าที่ควรจะมีอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่า เขาก็จะแบบคิดมากนะคิดมากถ้าเขาเจอคำแบบเนี้ยถ้าเขารู้ว่าใครพูดถึงเขาในทำนองแบบเนี้ย คนรอบๆข้างหรือใครพูดถึงเขาในทำนองเนี้ยเขาก็ยอมรับเลยว่าเขาค่อนข้างคิดมากแล้วอันเนี้ยละเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นแรงทำให้เขาฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะให้ตัวเองดีขึ้นทำให้ครอบครัวถ้าคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันแล้วเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงทำให้ครอบครัวมีความสุขทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ แบบ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยก็มีความสุขพ้นคำติฉินนินทาพ้นคำคอรหาจากคนอื่นอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าคน กองเนี้ยนะคะเขาเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่3นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะนี่นะน้องกระต่ายนะคะมาดูกันเลย คนกองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหมต้องขอบอกเลยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเขานะคะจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณทั้งที่เขาเนี่ยนะคะอาจจะมีความคิดที่ว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะมันดีคือเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดตัวเองมากว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณค่ะ เขาก็อาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยนะคะดีขึ้น คือเขาก็คิดว่าเขาดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็อาจจะทำให้มันดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยให้มันคู่ควรเหมาะสมกับคุณอะถ้าคนกองเนี่ยคนที่คุณมาถามถึงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยเอางานเอาการอะไรเงี้ยเนาะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอื่อยๆเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับว่า มีไฟให้ตัวเองมากขึ้นนะเขาก็จะกระตือรือร้นมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาแบบว่า จะเดี๋ยวถ้าคนคนนี้ฮึดขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮึดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะคะคนคนนี้จริงๆจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะจะดีขึ้นแบบ อย่างที่คุณเนี่ยนะคะจำคนเก่า จำภาพคนเก่าไม่ได้เลยถ้าเขาฮึดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็ฮึดด้วยนะจริงๆที่แม่หมอเห็นเขาฮึดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยก็ต้องขอบอกเลยนะคะให้คุณเตรียมรอเขาคนใหม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเขานะคะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณแน่นอนค่ะ